นั่งสิ
ไม่ต้อง พูดธุระของเธอมาเถอะ
ฉันอยากให้คุณช่วยพูดกับพี่อำนาจนะคะว่าเรื่องนายสุรัตน์น่ะ อย่าไปขัดแย้งกับเขาดีกว่า ยังไงซะฉันจะส่งทนายความไปเจรจากับเขาเอง
ฉันว่าเขาคงตกลงกันได้ เธออย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ไปหน่อยเลย
คุณอาจจะไม่ห่วงสามีของคุณ แต่ฉันห่วงพี่ชายของฉันนะคะ
เรื่องไม่เป็นเรื่องก็ตีโพยตีพายซะใหญ่โต อุมา ฉันว่าเธอน่าจะแต่งงานสักทีนะจ๊ะ อยู่เป็นสาวทึมทึกอย่างเงี้ยมันไม่ดีหรอก ทำให้เธอคิดมากเรื่องคนโน้นคนนี้ เอาอย่างนี้เลยจ้ะ ฉันรู้จักกับผู้ชายดีๆตั้งหลายคน จะแนะนำให้
ให้ฉันอยู่เป็นสาวแก่เถอะค่ะ อย่าให้ได้ชื่อว่าเที่ยววิ่งวุ่นวายไล่จับผู้ชายคนเลย ถ้าไปจับผู้ชายเคราะห์ร้ายมาได้แล้วญาติพี่น้องเขามาดูถูกเอา ฉันว่าจะซ้ำร้ายหนักกว่าอยู่คนเดียวซะอีก
เร็วๆหน่อยสิคุยอะไรกันนักกันหนาผมมีนัดกับคุณคำแหงไว้นะ
อุมาน้องคุณน่ะ ถ้ามีผัวไปซะก็ไม่เรื่องมากสาวแก่ละจุกจิกจู้จี้น่ารำคาญ
อะไรไง
เรื่องนายสุรัตน์ เขาเป็นห่วงคุณน่ะ เลยเรียกฉันไปบอกว่าให้พูดกับคุณว่าอย่าไปขัดแย้งกับนายสุรัตน์
ยุ่งจริงๆเลยเรื่องนี้ผมคุยกับอุมาแล้วบอกไม่ต้องเป็นห่วงไอ้สุรัตน์มันไม่เท่าไหร่หรอกยังไงมันก็เกรงคำลนอยู่บ้างหรอกไป
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยละสินางแหวนมะลิมันถึงได้มีดอกอยู่แค่ 3-4 ดอกอะนี่เดี๋ยวเอาสตังค์ไปซื้อเพิ่มมาเลยนะหรือไม่ก็บอกให้แววเขาซื้อมาตอนเขาไปตลาดรู้ไหม อ้าว อุมา จะไปไหนล่ะลูก
อ๋อไปหาชุนค่ะ
ไปทำไมเหรอ
ก็ไปดูอะไรอะไรค่ะ ลูกป้อนข้าวคุณพ่อแล้วนะคะคุณแม่
จ้ะ มีอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่มีค่ะ ฉันว่าพี่อำนาจเลี้ยงเด็กไว้หลายคน
ครับ
แล้วเด็กของพี่อำนาจเนี่ยมือดีจริงหรือเปล่า
มันก็เด็กนะ แล้วแต่ว่า เราจะสั่ง ส่วนจะให้มันคิดล่วงหน้าเอาเองเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกครับ เจ้านายต้องสั่งลุย แต่มันคิดหาทาง ทำกันเองหรือป้องกันกันเองเนี่ยทำไม่ได้หรอกครับ
จะเอายังไงกันล่ะครับ
เจ้านายครับเจ้านาย
อะไรวะ
ไอ้นิ่มถามว่าจะเอาไงครับ
เองก็ตกลงกันเองสิวะ
เดี๋ยวสิครับเจ้านาย เอายังไงล่ะยังไม่รู้เลย
อะไรวะ เรื่องแค่นี้ตกลงกันไม่ได้ไงวะ
เปาคุณหนูล่ะ
คุณคีรี
อุมาไป
ว้าย
รีบไป
เอ๊ะ คุณจะบ้าเหรอ
รีบไปเถอะนะ
ไงน่ะนี่ปล่อยนะ
อำนาจถูกยิง
ฮะ พี่มาเป็นยังไงบ้างอะเป็นยังไง
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ หมอกำลังผ่าตัดเอากระสุนออก
เปา อย่าเพิ่งบอกคุณนายนะ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องกลัว คุณต้องเข้มแข็งเอาไว้นะ ผมยังอยู่ทั้งคนนะ ผมไม่ปล่อยให้คุณลำบากคนเดียวหรอก
ดิฉันไม่อยากฟังอาการของพี่อำนาจค่ะ ดิฉันกลัว
งั้นผมจะขึ้นไปบนตึกโรงพยาบาล คุณรออยู่ในรถก็แล้วกัน
ไม่เป็นไรค่ะ ถึงกลัว ดิฉันก็ต้องรู้ พี่อำนาจคง ปลอดภัย
ผมห่วงคุณยิ่งกว่าห่วงอำนาจสิ
อุมา คุณอำนาจเป็นไงบ้าง
คุณไปไหนมาคุณมาลตี
ช่างเถอะนะจะต้องอยากรู้ไปทำไมอ่ะฉันอยากรู้พี่ชายเธอเป็นไงบ้าง
อย่าเสียงดังสิครับ
คุณอย่ายุ่งนะเรื่องของพี่น้อง
คุณอะไรอย่ายุ่ง
นี่คุณคีรี คุณหลีกไปนะ คุณเป็นแค่เพื่อนคุณอำนาจ แต่ฉันเป็นเมีย
มันก็เริ่มมาจากคุณทั้งนั้นนั่นแหละ
ทำไม เริ่มอะไรจากฉัน
มันเริ่มมาจากคุณ แล้วก็นายสุรัตน์นั่นไง